สวัสดีเพื่อนๆก็วันนี้ก็มาให้แล่ เครื่องมือห่อผลไม้ก็ ห่อผลไม้ได้มากกว่า20ชนิด ก็จะได้กับตุ้งแบบ ตุ้งไร่ชนิด ก็แบบตุ้งพลาสติกตุ้งกระสอบ ตุ้งแบบเป็นผ้าสลิมแบบนี้หรือว่าเป็น ตุ้งดำ ก็ สามารถใช้กลไกนี้ได้เพื่อนๆต้องเข้ามาเลยเพิ่มเติม ก็ ขนาดของผลไม้ก็ปรับได้ตามต้องการ ก็อันนี้ก็กระตน ก็ไอตัวที่ว่าจำปาดะอยู่ติดส่วนตอนนี้ไม่มี ก็นี่ก็ทุเรียนก็ แล้วแต่ผลของทุเรียนใหญ่เล็กก็คือ แล้วแต่สายพันธุ์ ก็ประมาณสัก2-3ขนาด ก็เดี๋ยวไว้เลยระบบการทำงานของทุ่งนี้ คือต้นตะมันก็คือเราใส่ไปทางกลางนี้ก็ได้ คือทางกลางก็ใส่ได้แต่ว่า ใส่ไปทางข้างในนี่ก็เผื่อว่าแหล่ดีขึ้นนิดนึง ก็ในส่วนของการผลิตให้เปลี่ยน แหล่เพิ่มเติม ก็ผลิตไม่อยากอันนี้มาจากข้างล่างกับฟันปลาเทปไว้ ก็เป็นกลไกที่สำคัญสำหรับการเอาผลไม้ก็คือตัวนี้ ก็ยังมีส่วนประกอบ แต่ว่าตัวนี้ก็ทำวิดีโอแบบ ชวนให้เพื่อนก้าวมาเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ กำแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้เลยกันทำมัน คือตัวนี้ก็ มันจะติดแน่นนะครับมันจะไม่หลุดเอง แต่ว่าถ้าเราต้องการให้หลุดก็เรามันมีจุดตีดึงอยู่ มีจุดตีดึง ผมใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับก็อันนี้ก็ให้เปิ่นๆเผื่อว่าอ้อตูเรียนนะครับตัวนี้ก็เป็นให้เปิ่นๆอ้อตูเรียน ก็เห็นเปิ่นๆอ้อใจป้าซาลิมแบบนี้ ก็มันจะแกะออกมาได้ ผมไม่มีต้นทุเรียนนะครับแต่ว่านี่ก็ผม ออกแบบเผื่อเปิ่นๆไม่ต้องปีนต้นไม่ต้องจ่ายบันไดครับ ก็ให้เปิ่นๆเข้ามาเลยเพิ่มเติม ก็จองผมก็ยังมีกระตั้งประหยัดน้ำทอดออนไลน์ผลิตกระตั้งประหยัดน้ำ ก็ทอดออนไลน์ ผลิต เครื่องมืออ้อผลไม้ ก็100 บาทเรียนรู้ได้เปิ่นเข้ามาเลยเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวไว้เลขกลไกการทำงานกล้องตัวนี้อีกที่หนึ่ง คือตัวนี้ปั้นไว้ เซ่รอบ เผื่อว่ามันจะได้แน่น ตัวนี้ก็กระตอนก็ได้ผลดีมากนะครับจำปาดะ กานุนทุเรียน ให้เปิดเข้ามาในผมเติมได้ ก็คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ